พี่ก็เพราะพี่รักเองจึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวจนจะลงตัวเองว่าจริงๆฉันคนโกรธเธอเธอนอกใจวันว่าแต่สุดท้ายพี่ต่อยมันคือพี่เลิกไป
จะต้องให้คุณดูเขาเห็นในสิ่งที่เอมมี่ไม่เคยทำ
เขาจะทำไหมล่ะ
ไม่เอา เชื่อ
สวยอยู่นะใช้ได้เนี่ย หยอกหยอกน้อง 4,000 ไปกับพี่ไหม
หนูไปแล้ว3,000 พี่
นี่พี่
หยอกหยอกหยอกกันนะหยอกกัน
นี่แป๊บหนึ่ง
หยอกกันหยอกกัน
4,000 นี่นะพี่ให้เมียผมแค่ 4,000 หรอ
ผมก็ ช้อนรอไว้อย่างนั้นเลยช้อน เอาช้อน
องค์ภาพยังติดตาอยู่
หนูทำไม่เป็นอ่ะ
ดนตรีมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้สวัสดีค่ะ คนที่แบบฟิล์มมืดขนาดเนี้ยมันจะต้องแบบยังไงอะแล้วเขาก็ไม่เปิดเนาะ เขาก็ไม่เปิดเนาะ
เนี่ย
ปกติคนที่ติดฟิล์มดำอะเขาทำอะไรกัน
อ้าวล้วงอยู่แล้ว อุ้ย
สวัสดีค่ะ หอมจังเลยอะ
พี่บอลเชิญยิ้มครับ
คนดูยังไม่รู้นะ ว่า
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ถ้าพี่ซีเอมมี่มาเนี่ย
เอาซีมี่มา
เพราะฉะนั้น
ผมบอกสนุกผมบอกวันนี้สนุกแน่
คนดูยังไม่รู้อ่ะก็ให้เขาไม่รู้ในเรื่องอะไรที่มันไม่ดีนะไม่ใช่หมายความว่า
อะไร ทำไมต้องร้อนตัวก่อน
เฮ้ยวันนี้
ก็เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาที่เขาจะทำอะไรบนเวทีไงแต่วันนี้ขอ
นี่แต่งตัวมิดชิด
แต่งี้วันนี้ถ้าผมให้ภรรยาคุณถอดเสื้อเต้นอย่างนี้ได้ไหม
ตามติดหน่อยนะ ก็แล้วแต่เขาเต้นไหมล่ะผมไม่ติดอยู่แล้วผมอยากดูอยู่แล้ว
วันนี้คือจะต้องให้คุณดูเขาเห็นในสิ่งที่เอมมี่ไม่เคยทำ
เขาจะทำไหมล่ะ
ไม่เอา
เอ้า ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณแจ๊กับคุณตั๊กจะทำอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะเพราะไอ้นั่นก็เกิดมาแล้วนะ
ไม่สนุกแล้ว
งั้นไปดื่มก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนขึ้นเดี๋ยวจะมาคุยกันก่อนนะว่าเนี่ยคอนเสิร์ตก็มาดิครับแบบคือไปทั่วประเทศขนาดเนี้ยเวลาขึ้นมันเป็นอะไรยังไงผมอยากรู้มากเวลาพวกพี่เวลาจะขึ้นโชว์กันนะทำอะไรแต่
เอางี้แบบมาถึงปั๊บบริบูรณ์ก็จะเมื่อยนวดตัวไอ้นั่นมาถึงพี่ วายอยู่ไหนเบียร์อยู่ไหนพี่ มายังพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ไอ้ทำไมตาเป็นงั้นอ่ะ
ง่วง
ง่วงเหรอ
ง่อมมาแล้วอ่ะ ง่อมมาแล้วง่วง
บ้าคนไม่ใช่กล้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำไมทุกคนสนใจแต่ผมคนเดียวก็อยู่กันตั้งหลายคน
ยังไง
ก็
ไม่คุยกับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนอื่นวะ
ไม่เจอนานนี่ไม่เจอนาน
ก็คุณเดินมา
อ๋อ
เห็นหน้าคุณ
คิดถึง
ครับผมคิดถึงจริง
ผ่องใสไงนะ
เมื่อกี้เขาไปรับแจ๊สมาถึงที่วายมายังเบียร์พร้อมไหม
อ่ะฮะ
จริงไหม
พี่ซื้อนี่วายให้ผมหน่อย
ถ้าวัน
ร้านเตรียมหน่อย
อะไรแม่ หนูขอลังหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
หาคอหักเลย
เอาสักประมาณสัก2 ขวด3 ขวดเอาลังนึงเลยเหรอ
เอาวัดใจเจ้าของร้านไง อันนี้ออกตลกแล้วอันนี้ออกตลก
โอ้
แต่คุณตั๊กพอมาปุ๊บ
จะเป็นยังไงคะ
พร้อมเลยพร้อมเลย
อ้าว
ว้าย สวัสดีค่ะ
คุณตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับ
พร้อมเลยฮะ
ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
อะไรฮะ
เชิญค่ะ
เป็นคนดีด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กนั่งครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะหนู ไม่มีไข้แล้วนะ
ไม่มี
เชื่อ
สวยอยู่นะใช้ได้เนี่ย
เนี่ย
หยอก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 
ดี
อันนี้ถาม
หยอกกันหยอกกัน
สายลูกครึ่งกัน
จากใจบูนถ้าสมมติเอมมี่
ครับ ครับพี่
ไม่ใช่คนในวงการไม่ใช่แฟนซีศิวัฒน์
ปีกเข้าไปหาน้อง
เอา
4,000 ไปกับพี่ไหม
หนูไปละ3,000พี่
นี่พี่
หยอกหยอกหยอกกันนะหยอกกัน
นี่แป๊บหนึ่ง
หยอกกันหยอก
4,000
4,000 นี่นะพี่ให้เมียผมแค่
กัน
4,000 หรอ
หยอกหยอกหยอก
โอ้โหพี่ตั๊ก
คือมุกตลก
ให้เมียเท่าไหร่ให้เมียเท่าไหร่
โอ้โหอย่างนี้ต้องเป็นหมื่นแล้วรุ่นนี้ต้องเป็นหมื่น
เอามาดิ
เมียผมดูไบ800
เมียดูไป
ไม่กำลังถามว่า
happy กันไป
แขกตกค้าง
คิดถึงซีนะ
happy คิดถึงพี่ตั๊ก
คิดถึงซี
ไม่ก่อนผม
ไม่ได้เจอกันนานนะโอเค
ไม่ก็อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆตะโกนทำไม
อะไรฮะ
แค่นี้
คิดถึงน้องมันไง
ก็คิดถึง
นะ มึงเขามีความมานะตามเรามาถึงบางแสน
เอาก็ดีขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ก็ผมต้องตามพี่มาเพราะโอ้
น่ารักมาก
มาทำไมเนี่ย
โอกาสจะได้ตามพี่มันไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ใช่ก็ปกติซีเขาไปไม่ใช่หรอเขาไปหาพวกพี่ไม่ใช่หรอ
นี่คู่เนี้ยอ่ะคู่เนี้ยเอาวงเหมือนคู่ผมแจ๊แจงผัวเมียไปด้วยกันทำมาหากินไม่เหมือนบางคู่
ไม่นะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จะถ่าย YouTube ทีทะเลาะกันบ้างแหละ คอนเทนต์ไม่ตรงกันบ้างแหละ
ไม่ต้องกัน
เถียงกันบ้างทะเลาะกันกลางทาง
ใครหรอ
กูเองนี่แหละ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งมึงต้องไปเหมือนกู
แต่ตอนนี้ไปสายดราม่าแล้วไปเอาชีวิตอะไรพี่ๆแล้ว
อะไรฮะโอเค
ก็ต้องไปแนวนั้นไงเพราะเมียกับ
ต้องไปแนวนั้น
เอาไปก่อน
ลูกไม่ถ่ายด้วย
ไม่ถ่ายแล้ว
เอาไปถ่าย
จะถ่ายด้วยกันก็เมียกับลูกลงกลางสี่แยกเลย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่กลับมาก่อน
ลงการสี่แยกทำไมอ่ะ
<laughs> อยู่ บีเล็กไปกับแม่
ทำไมอ่ะ
หรอ
ทะเลาะกันไปเจอกางเกงในหมอนวดบนรถ
เนี่ยดูดิ โอ้โหคนเหี้ย
มึงคิดยังไงเอาหมอนวดขึ้นรถแล้วยกซดบนนั้น
ไม่แล้วคือจริงไหมว่าที่ลงจากรถเพราะว่าโกรธเรื่องแบบว่ามีเพื่อนร่วมงานพี่เนี่ยโชว์ไข่ให้เมียพี่ดูจริงไหม
เฮ้ยใครเอาแล้ว
ไม่แล้วแบบ
อ๋อ
อ่ะเล่าอันนี้เล่าอันนี้ก่อน
ลูกสาว
ทะเลาะกับเมียมา2 ปีกว่า
ครับ
เพิ่งจะมาคืนดีกันวันนั้น พาลูกพาเมียก็โอเคอะจัดไปเที่ยวกันไปแจ๊ดน้องรัก โทรมา FaceTime มาพอดี
พี่ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ขับรถอยู่
ขับรถอยู่
เมียนั่งเบาะซ้าย
อ่า
ลูกนั่งอยู่เบาะหลัง
น้องบิลลี่อยู่
ครับ
ไอเราก็จะโชว์เมียว่าเฮ้ยเนี่ยแจ๊ดแม่งโทรมาหาเรานะเว้ย
แบบ น้องรักเราน้องรักเรา
FaceTime มาหาเราก็ จังหวะนั้นเนี่ยคือมันขับรถอยู่ไงพี่มือขวาก็จับพวงมาลัยซ้ายก็ บิดมาจะโชว์ลูก ที่อยู่ที่เบาะหลังว่าเฮ้ยเพื่อนพ่อแจ๊ดดาราดังนี่โทรมาหาพ่อ เมียด้วยเมียก็แบบพร้อมอ่ะฮ่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะขับอยู่แล้วก็ มองตาอยู่ก็กดรับเลย เสียงเมียมาก่อนเลย พูดใจใจใจพูดใจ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  ใจใจ no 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 you no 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 no
แล้วบิลีฟอ่ะ
believe oh no oh no oh no ไอ้เราก็
อันนี้ฝั่งผมนะฝั่งผมที่ผมโทรไปคืออย่างนี้
อ่า
ผมโทรไปใช่ไหม โทรไปทุกครั้งอะเหมือนโทรหาพี่บอลอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เออ อ่ะ
ผมก็ ผมช้อนรอไว้อย่างนั้นเลย
ช้อน เอาช้อน
พอมุมเสยมันก็ชัดดิ
จริง
เออ
มันไม่เห็นหน้าไม่
มันดูใหญ่
คือ
เออ
มันดูใหญ่ผิดปกติ
ผมจะไม่เห็นหน้าพี่ตั๊กเนี่ยหรอปะผมจะให้เห็นแค่นี้แล้วรอเขารับแค่นั้นเองแต่พอนี้ได้ยินเสียง
อ่า
บิลีฟไม่ว่าอาแจ๊ดเปิดพินอคกิโอให้ดู มาจมูกยาวเลย
เนี่ยเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร
เอาแล้วทำยังไงอ่ะพี่ตั๊ก
อะไรฮะ
แล้วพี่ตั๊กทำไง
พี่ก็ดุน้องดิ
อ่า
แจ๊ด มึงทำอะไรอ่ะแจ๊ด ไอ้แจ๊ดมึงทำอะไร
ผมบอกพี่ผมไม่รู้ผมขอโทษ ผมไม่รู้
แป๊บเดียวแจ๊ดก็วางหูไปเลย
อ่า
แต่วันนั้นน้องรู้สึกผิดเลยนะน้อง
ผมรู้สึก
อ่า
มันแบบโทรมาหาผมพี่เฮ้ยโคตรสวยพี่ผมแม่ง
ผิดจริง
มีอะไรหนูเป็นอะไรก็เมื่อกี้ผมโทรหาพี่ตั๊กเลยดิแล้วผมก็ไม่รู้ไง
อืม อืม
ว่าเขาอยู่กับเมียลูกแล้วเอาแล้วหนูไปทำอะไรผมก็เหมือนเดิมผมช้อนเลยพี่
ก็ผมก็มาอย่างเงี้ย ไม่มีรู้สึกผิดเลยแบบอุ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้
อ่า
แล้วก่อนวาง จำเสียงพี่เอลซี่ได้เลยประโยคนึงก่อนวางแล้ว โอ้ภาพยังติดตาอยู่
แล้วแปลกแล้วเป็นทั้งผัวทั้งเมีย
อ่า
คุณแจเวลา
เมียทำอะไร
เฟซทางมาหาผม
แล้วอะไร
ผมก็นึกว่ากระหางกระด้ง นึกว่าโชว์กระหางให้ผมดูดิ
หลังจากนั้นทำอีกไหมหลังจากนั้นทำอีกไหม
กระพือปีกปับปับปับ
เออหลังจากนั้นน่ะ
ทำอีกไหม
ไม่หลังจากนั้นอ่ะหลังจากนั้นโทรก็ต้องเช็คก่อน
ใช่ก่อนอยู่กับใครอยู่
พวกมึงเนี่ยโรคจิตมาก
คุณว่าผมโรคจิต
ใช่ไอ้เงียบๆอย่างเราอ่ะ
อันนี้มาถึงบางแสนตั้งแต่5 โมงเย็น
อุ้ย
ต้องมา sound check ก่อน
คุณเนี่ยเป็นคนที่
อ๋อ
happy world มากเลย
เราต้อง Happy World
อ่า
และเราก็จะมุ่งไปสู่ดาวกาแล็กซี่กัน
ตอนนี้เป็นช่วงดาวหางฮาเล่กำลังมา
แกล็กซี่คืออะไร
นี่ถามพี่ตั๊กอยู่มันเป็นที่ท่องเที่ยว
ไม่ใช่ถามเธอคืออะไร แล้วทำไมรู้อ่ะ
เดี๋ยว แกล็กซี่คืออะไร
ครับแกล็กซี่ว่าปู
อะไรนะ
ไม่ได้ลืมเล่นกันเลย
คือเขาบอกว่าพี่ดูบทสคริปต์แต่จริงๆไม่ได้ดู
จริงไหมที่คือพี่ไม่อ่านสคริปต์ไม่อะไรหรอกจะนั่งดูคลิปดูอะไร
อันนี้
อันนี้ชิงร้อย
เอา VK
แล้วนี่ท่าพี่จะเป็นอย่างนี้จริงไหมถือพี่แจ๊ดนั่งเนี้ยพี่ก็บอกน้องน้อง
ชิงล้านออกมา คือดูบทดูสคริปต์อยู่
มาอันนี้
เคลียร์เรื่องนี้ก่อนบอล VK คืออะไร
VK คือคลิปหนึ่งมันก็จะมีกลุ่มลับ
ก็
OnlyFans
ผู้ชายสายลึกจะรู้กันดี
ถูก
ผู้ชายสายว่าว
สายลึก
ดูแล้ว
ผู้ชายสายว่าวจะรู้
ใส่ว่า
สายจอมยุทธสายจอมยุทธ
อย่าใช้ว่าสไลด์หนอน
สายจอมยุทธ
สไลด์หนอน
แล้วแมนนี่รู้จักปะรู้จักปะ
อ้อนเธอ
รู้จัก
เอาทำไมรู้จักสายว่าวอ่ะ
ไม่ใช่สายว่าวคือ VK อ่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเวลามันมีคลิปอะไรมาเราก็จะไปดู
อ้าว
VK
อ่า
คือเวลาเสร็จงานแล้วยังไง
ก็กลับแยกย้ายกลับ
กลับเลยแยกย้ายไม่มีต่อไม่อะไร
ปกติแจ๊สแจงจะมาดูแลมีคนมาดูแล
อ่าฮะ
อืม
คือจะชาร์จเพราะว่าแจ๊สพอเล่นเสร็จคือเล่นเขาเล่นส่วนตัวเขาขึ้นรถต้องกลับเลย
หลังเที่ยงคืนเนี่ยผมอยู่แค่อยู่บนเวทีผมอยู่อย่างเงี้ย
ทำไมคุณทำอะไร
เช็คเวลาว่าเดี๋ยวเมียเป็นห่วงลูกเมียเป็นห่วง
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
วันนี้คุณแจงต้องขอโทษที่คุณแจงไม่ได้มา
ฮะ
เอาละ
เพราะวันนี้ลูกค้าเต็มบ่อน
ไม่ใช่ เขาเล่นกันเล่นๆเล่นกันเล่นๆ
วันนี้มีอีกหนึ่งขามาจากออสเตรเลียเลยไม่น่าเชื่อ วัววายมาก
นี่ขาไพ่ import เลยเหรอ ได้
เวลาเนี้ยอยู่บนเวทีอย่างนี้เลยไหมพี่หรือว่าต้องคุยกันก่อน
อ๋อไม่
ไม่คุยเลยเหรอพี่ว่าจะเล่นยังไงอะไรไงมีไหมพี่
ปกติพี่ตั๊ก
แต่บางทีพี่บอลน่ะเขาพยายามจะให้มาเจอ
เป็นบางมุก
อ่า
กันก่อนเวลานะส่วนใหญ่ แต่เอาจริงแล้วอ่ะบางทีถ้ามันเวลามันคาดขึ้นมันขึ้นเลยก็ได้แต่บางทีแต่ถ้ามุนถ้าวันไหนเขานัดเร็วอ่ะเผื่อเขานั่งแล้วเหมือนมันจะมีอะไรคุยกันบ้างอ่ะ
อืม มีไอเดียอ๋อ
เพราะผมว่าจะมาดูว่าเฮ้ยวันนี้คนดูเป็นไงวะเฮ้ยมันมีอะไรที่ว่าเฮ้ยอยากให้น้องมาเล่นอันนี้ไว้อะไรคือแบบเพราะว่าเราอะ
อ่า
มาช่วยคิดงานอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแต่ละเดือนอะเราก็จะมีมาเจอกัน 3 งาน
อ่าฮะ
4 งานเพราะว่าแจ๊สก็จะมีวงแจ๊ส
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
คืออันนี้ก็คือจะเป็นร้านที่แบบ รวมกลุ่มที่เขาแบบเฮ้ยอยากดูชุดนี้เว้ยอยากดูความสนุกเว้ย
อืมใช่
อืม
อยากดูว่ามึง3 ตัวกูเห็นในทีวีเนี่ย
อืม
วันนี้มึงมาเล่นอะไรเป็นยังไง
อืม
ทีนี้เราก็จะบางทีแบบเฮ้ยคุณเดี๋ยวคุณไอ้นี่ดิเฮ้ย
อ่า
น้องนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือมันมองตาแล้วแบบ
ใช่
แล้วมันก็ไปกันเลย
พอเล่นด้วยกันบ่อยอย่างนี้เหรอพี่
ใช่
ใช่เพราะพี่บอลอ่ะ
มันก็เลยรู้ว่าต้องเล่นยังไง
มันรู้ใจกันด้วยพี่บอลเขาเป็นนักวางแผน
อืม
ผมก็ไม่ได้นักวางแผนโดยตรงแต่ผมอะเวลาอยู่พี่บอลอะ ผมต่อยอดพี่บอลได้แล้วพี่บอลบอกเฮ้ยดูนี่มันต่อยอดกันได้แต่พี่ตั๊กเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้ว
อืม แต่ของพี่ตั๊กนี่ส่วนใหญ่จะสดเลยไหม
ใช่จะสด
สด
จ่ายสดหมดอะชีวิตนี้ มันคือมุกครับมุก
ไม่ใช่มุก
ทำไมรีบใส่
แต่คือจะตามเขาไม่ค่อยทันนะ
รีบไม่รีบ
รีบไงรีบมา
เอาเหรอ
<laughs> มาเดิมปก
ใช่
ไม่พี่ก็กะเวลาเที่ยว
รีบ
พี่เวลาพี่แต่งตัวเนี่ยพี่ไม่ดูแลอะไรพี่รีบขนาด
ดิ
รีบไงรีบ
นั้นเลยเหรอ
ไหนพี่บอกมาตั้งแต่
ใช่
มันเลยตั้งอย่างนี้เหรอ
5โมงเย็นไม่ใช่หรอพี่มา5 โมงเย็นไม่หรอ
มันอ้ำ
อ๋อแต่เวลาอำอ่ะมันมีเขาความเป็นจริงไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีเลยเหรอแล้วเวลาพี่บอลแบบ
ถามซีดูดิพี่มีเหรอซี
มี
กับพี่ซีอ่ะอ้าวมึงมีเหรอ
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่ใช่พี่ตั๊กก็มี
อ้าวอุ้ย
อุ้ย
เอาพี่บอล
มาแรงอีกแล้วเนี่ย
ไม่ขำหน้าเขาเวลาเขาเจือน
ไม่ ส่วน
กลัวเมียไหมถามกลัวเมียไหม
ไม่ได้กลัวแต่ว่าเกรงใจเขาคือไม่อยากให้มีปัญหาเวลากลับบ้านไป
ไม่ถ้ามันไม่มีเขาความจริงมันก็ไม่มีปัญหาไง
อ่ะก็เนี่ยเหมือนอัมพี่แจ๊ดอะเรื่องกัญชาเรื่องสาลี่เนี่ยจริงๆ
สาลี่คืออะไร
อ่ะพี่แจ๊ดเล่าจริงไหมล่ะ
ไม่พี่บอลอาร์มก็อาร์มว่าผมมีเมียที่สุพรรณมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่เคยมีเมียที่อื่นเลย
ไม่มี
เอาอะไรมาให้แก
ก็คือพี่ซีก็ไม่มีเหมือนกัน อ้าว
เอา อะไรไม่ทำอะไรเลยก็แค่ ไม่เป็นไรอยู่ชิงร้อยเขาคุยเรื่องเจ้ส่วนใหญ่
อ๋อเหรอ
เมาไม่กลับนู่นนี่นั่นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมเองก็เหมือนกัน
อะไร
จะโดนอาร์มบ่อย
ซึ่งไม่จริงไม่จริง
จะโดนแบบ ไม่จริงแบบเฮ้ยตั๊กบริบูรณ์ชอบไปนั่น
ไปเล้าอะไรไม่จริงไปอ่ะไม่จริง
ติ ผมแบบเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยที่แก้ข่าว
เหนื่อยที่ต้อง
เนี่ยตอนแรกจะเชื่ออยู่แล้วอันนี้ไม่เชื่อแล้วค่ะ
ไปแล้วก็ให้มาอำเราอีก
พี่ถามจริงเนี่ยถ้าเต็มวงขนาดเนี้ยแล้วคนอื่นสมมติว่าถ้าใครที่เขาอยากจะจ้างเนี่ยเขาจะกล้าจ้างพี่เหรอนี่มันไม่แพงแบบไม่มหาศาล
ทำไมอ่ะ
ไม่แพง
หรอ
เล่นทีกี่ชั่วโมงนะพี่
หรอก สอง
2 ชั่วโมง
งูก็เล่นเต็มเหนียวเลยนะ
เต็ม
สองครึ่งก็มีสองครึ่ง
คือถ้ามัน
ใช่ใช่
คือ
เอา
แล้วแต่ไหล
ถ้าติด feel อะพี่
ฮะ
สองครึ่งคือมันไปมัน
แต่จะบอกว่า คุณคุ้มไหมคุณโคตรคุ้ม
คุ้ม
นี่เขาอยู่ตั้งแต่เดี๋ยวคุณดูยันเลิกไม่มีแบบว่า
คุ้มดิ ยันไล่เลย
คือแป๊บ
ไล่เลย
ทุกงานเลยอยู่อย่าเลิกจะมีงานนี้แหละ
อยู่ยันเลิก
ไอ้สัตว์กูก็ยังไม่หาย
อ๋ออีกเพลงเหรอ
ขอวันนี้มีส่วนร่วมเข้าไปแจมนิดๆหน่อยๆนะพี่
อ่ะ
ได้
วันนี้ขอบคุณจริงๆพี่ถ้าสมมติว่าติดต่อพี่ดอนก็มาดีครับเนี่ยติดต่อไง
ได้ครับพี่
ก็ติดต่อที่เบอร์ 085 ครับ 345 3545
นี่
และใครลูกค้าคนไหนนะครับที่โทรจ้างงานพวกเราก็มาดีครับในตอนนี้เลยนะครับหลัง YouTube ออกรับไปเลยครับพอร์ต4ตัว
อ่ะ
1,000 คำ 1,000 คำจากพี่ดอน4ตัว
แล้วทำความเข้าใจกับเจ้าภาพ
ในวงขายความ
ตามร้านงานวัด
เอาหนูเอา
ถ้าจะติดต่อพวกเราไป
เออ
เบียร์2 ลังแน่ๆคุณจะต้องเตรียมเลย
อันนี้มี
อันนี้เบียร์2ลังพอด
ให้ใคร
แล้วของพี่ตั๊กต้องเตรียมอะไรพี่ตั๊ก
อะไรฮะ
อะไรฮะ
อะไรอะ
อะไรฮะ
เตรียมมาดูอย่างเดียวก็พอ
เตรียมแค่มาดู
ครับผม
มาหาอย่างเดียว
ครับ
โอเคขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ดอนครับ
ครับผม
ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเดี๋ยวขึ้นบนเวทีก็มาเลยครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะโอเคขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับผม
เดี๋ยว
ครับ
พี่บอกนะ
หนูอ่ะ
จ้า
รูปไร้ให้เต็มที่ ดนตรีมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมอไซค์อย่างที่เห็น โหไอสัตว์เกือบดีท้องกูแล้วมันนะ
ดูเด็กผมไอ้เปิ้ล น้องชายฝากเลยไอ้เปิ้ลมาเป็นสาวไอ้เปิ้ล
โอ้โหชื่อโคตรเชยเลยหน้าจะขนาด
ไอ้เปิ้ลนี่ไง
โอ้โห พี่ป้ายไม่บอกเลยพี่ก๊อฟไปจะพลมา
ทำให้พี่มีความสุขได้ไหม
ยินดีเสมอ
วันนี้พี่เครียดมากทำให้พี่มีรอยยิ้ม
ได้เลย พี่บอลสั่งปืนจะทำตามทุกอย่าง
ดีมากวันนี้มาคนเดียวใช่ไหมจ้า โอ้เก่งจริงๆ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก็ไปซักผ้าปูอีก
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อยูริค่ะ
ชื่ออุ้ย แล้วหน้าคล้ายกันด้วยนะ
ชื่อ หนูเต้นรูปไร้เต็มที่ดนตรีมาเต้นไป
รูปไร้หน่อย อะไร ไป
ทำไมพี่ซีทำไมไปหลบอยู่ตรงนั้นนะพี่ซี มาตรงนี้สิคะ
ไม่เต้นต่อเอางี้เอมมี่
คะ
เดี๋ยวเอมมี่เป็นโคโยตี้
จะดีเหรอ
ไอ้ตั๊กยืนเป็นเสา
จะดีเหรอคะ
ไม่ได้ผมดูเหรอรูปไร้คุณ
หนูทำไม่เป็นอ่ะ
ดนตรีมา
ซี เมียมึงนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะ แต่ว่าคือน้องสาวของพี่
ลูกพี่
พี่ไปยุ่งพี่ไปยุ่ง
ครับ
เรารักกันเสมอ
เหม็นเบียร์มากเลย
รักกันเสมอ
รัก
ให้เกียรติกันมาตลอด
ครับ
ขอแบบเมื่อกี้เฉพาะผมได้ไหม
ลองดูเพราะว่าผมก็ทำแบบนี้กับเมียคุณเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำอะไร
เอาแบบตัก
เอมมี่ มายืนเป็นเสา แล้วมึงเต้น
ลองดูเหมือนที่คุณทำที่อุบลน่ะ
ดนตรีมา
ไปคุณสองคนไปเปิดห้องเอากันเลยไป ขนาดนี้
โรงแรมอะไรวะ อะไรนะ ให้คุณเป็นสาวให้เขาเต้น
อ้าว
ผู้ชายถอดคนเดียวมันเสาอะไรมาใส่ พร้อมนะฮะ พร้อมแล้วดนตรีเดี๋ยวไป
โอ้ยเอ็มไม่ช่องเจ็ด
มีเหมือนพวกบ้านอะไรอุ้ยมีช่องเจ็ด แจ๊หนูลูก
ดูแลให้
เอ็มพี่ช่องเจ็ด ไม่เอานะครับหนู
กลายเป็นคนโรคจิตแล้ว
พร้อมแล้วดนตรีมา
เดี๋ยว
อะไรอะ
เฮ้ยใครที่ไม่ได้ซื้อบัตรอ่ะอย่ามายืนดูนะเว้ย
ไอ้แจ๊ค ขอโทษด้วยขอโทษด้วยน้องผมเมาแล้วปากเฮี้ยครับ
แม่งเอ้ยอย่าให้กูออกไปนะ พากูออกอีกทางด้วย
โชว์ให้คนก็เห็นทั้งบางแสนหน่อยว่าคุณรักผมแค่ไหน
ผมรู้ว่าเขารักคุณแค่ไหนคุณรักเขาแค่ไหนดีกว่า อันนี้จากที่เรารู้ๆกันนะอ่ะเต้นเลยครับ
เต้นไปเลยเอมี่
ดนตรีมา อะไรอ่ะ
ก็คือจังหวะอะไรก็คือไม่เอาแล้วก็คือค่อมจังหวะไปหมดแล้ว
ไม่พอเป็นผัวแล้วเต้นไม่ออก
เฮ้ยพอเป็น
เขาบอกพอเป็นผัวเต้นไม่ออก
เออ
แล้วลองคนอื่นดูไหม
มีตัวเลือกไม่เยอะมีแค่4ตัว ผม พี่บอล พี่ตั๊ก มือทำเป็ด4คน
แหมมึงก็ต้องเอามือทำเป็ดไอ้เหี้ยพวกกัญชาด้วยกันไอ้เวร เดี๋ยวเต้นไปด้วยกันเลยแล้วร้องไปด้วยกัน
มือแล้วให้แกจะได้ร้องได้
มือลั่นจังมา เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยพระเอกเล่นมุกไก่นะ คุณอย่าลืมลง TikTok นะพระเอกเล่นมุกไก่ ไอ้ห่ากูได้ยิ้มวันนี้กูได้มุกนี้เลยได้ยิ้มตั้งแต่เช้าไอ้เหี้ยตื่นมาละเครียด ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งเป็นมุกไก่ เออคนได้ยิ้มหน่อยเหี้ยเครียดชิบหาย
ขอเสียงคนเกลียดแฟนเก่าเลยว้าว
พี่คงจะดีมากไปใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนใครมีเพียงเธอคอยเธอบางหัวใจแต่เสือกไม่พอใจเธอ กี่คนในสุดจะคนกับตัวเธอ
มันเจ็บช้ำมันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ
มันเจ็บใจ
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 ไม่รู้ทำไม
ไม่รู้ทำไม
ปวดร้าวปวดใจ
ปวดใจ
ปวดใจ
มันปวดใจ พี่ก็เพราะพี่รักเองจึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวจนอารมณ์ตัวเอง
ว่าจริงๆฉันคนโกรธเธอ
เธอนอกใจวัน
ว่าแต่สุดท้ายพี่ต่อยมันคือพี่รักไป
โอ้โห โอ้โห โอ้ มือพี่ลั่นไปโดนหลอกมันปวดใจบันทึกลงไปในเซลล์ประสาทที่ให้เธอทั้งเงินทั้งทองแต่พี่กลับต้องโดนเทกระจาดเพราะเธอจะจากและหากไม่รักอย่าทำไม่เชื่อใจจะทำความรักเราพังแต่ดันต่อยมันไม่รู้ทำไมเพราะอะไรเธอจะไปพี่ไม่ไหวก็คงต้องยอมก็คิดว่าเป็นดอกฟ้าสุดท้ายรู้ว่าเธอมันแค่ดอกโอ้
คือเหนือ
มันเจ็บช้ำ
ใจ ใจ ใจ
มันเจ็บใจ
ใจไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไม มันปวดร้าว
ใจ
มันปวดใจ มันปวดใจจะได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักที่ฉันได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลินตัวด้วยอารมณ์ ว่าจริงๆฉันควรโกรธเธอที่เธอนอกใจ ว่าแต่สุดท้ายที่ปล่อยมันก็เหมือนที่ลั่นไป โอ้โห โอ้ยมือพี่ลั่นไปโอ้ มือพี่ลั่นไปโอ้ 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 มือพี่ลั่นไป
ปรบมือให้กับ ซี ศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุมครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับติดตามช่อง
นาว ยูซีมี่
Now You See Me นะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่ พร้อมเต้นหรือยังโว้ย ถ้าอย่างนั้นเปิดฟอร์เว้นฟอร์รอฟิลมา
โอเคสนุกสนานมากครับดูตัวนี้ก็ท่าทางจะติดลมนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับ
ยังไม่กลับได้ไหมยังไม่กลับได้ไหม
แก๊งก็มาดีครับนะครับขอขอบคุณร้าน
สกาล่าค่ะขอบคุณสกาล่ามากนะคะที่บางแสนควรจะมาอย่างยิ่ง
สกาล่าขอบคุณมากขอบคุณ สนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากจริงๆกดไลค์กัน
กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะกด subscribe ติ๊ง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 
โอเคขอบคุณครับ
หล่อเฟี้ยว
มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
โอเค
ใครเอาช้อนให้กูกินเนี่ย
ไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย